สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่ที่ศึกเดือดตกปลาค่าย FC ฟ้าชัยกันเช่นเคยค่ะทุกคน เอาวันนี้พกทุนมาที่ 300 มาดูกันว่าเราจะรอดไหม วันนี้เราขอไปแบบ ชิวๆแล้วกันขอไปเริ่มที่เบ็ด3มา เดี๋ยวรอปลาสักครู่นะทุกคน เอามันมาอย่างนี้อ่ะ เอ้ามาแล้ว สวยสวยล็อกไปเลยค่ะทุกคน ไปจ้า ตัวเล็กตัวน้อยคือแตกง่ายมาก บอกเลยว่าเกมนี้เหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆนะทุกคนนะ เป็นเกมที่แตกง่ายมาก มาดิ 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 สวยสวย โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้สุดเกิน เก็บได้ทุกตัวนะทุกคน โอ้โห สวย มาดี อีกตัว มาดี โอ้โห สำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถตามมาได้เลย ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแชทมาก็ได้ @mpcc มีแอดนำหน้า เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหายิงปลาเล่นนะทุกคนนะมือใหม่ห้ามพลาด มาเริ่มต้นที่ค่าย FC ได้นะทุกคนนะเกมนี้เลยศึกเดือดตกปลา รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า ยังไง โอ้โห เก็บ โอ้โหเหลือตัวเดียว ไปไม่ทันนะ อ่ะ มา สวย150มาดี ปรับเป็ดขึ้นเลยแล้วกันนะทุกคน ยาวๆ โอ้ยังไง ยังไง มาดิ มาดิ สวยสวยโอ้ย มาอีกตัว ขอปืนได้ไหม โอ้ย ขออีกตัว มาดิ มาดิ ขอตัวใหญ่ๆ ขอตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้โห เป็นไง โลมาสีชมพู แตกมา200โอ้โห เต่าแซมมี่ เอาเรื่อง ขอปืนหัวสว่านสักรอบ ยังไง มาดิ มาดิ ขอสวยๆสวยๆสวยๆนี่ บอกเลยว่าตัวนี้แพงทุกคนอุ๊ยมังกรก็น่าสนอู้สวย 400 มาดิ โอ้โหโลมาสีทองคือแพงมากนะทุกคน มาอีก300สวย เอ้า แป๊บนะทุกคน โอเค กลับมากันต่อเลย เมื่อกี้มันค้างไปนิดหน่อยนะทุกคนนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เงินเราไม่หายเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม โอ้โห แตกดีกว่าเดิมด้วยหรือเปล่านี้ มาดี โอ้โห ฉ่ำมาก สวยๆเลยจ้า ยังไง นี่ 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 ขอลงมาสีเทามา ปืนหัวสว่านมา ยังไง สำหรับใครที่อยากตามนะ ก็สามารถตามมาได้เลยเด้อ ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ เริ่มต้นที่ 0.10 สตางค์เท่านั้นนะทุกคนนะ เป็นห้องแรกจะเป็นห้องทดลองนะทุกคนนะ เบ็ดเริ่มต้นที่ 0.10 สตางค์ ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย ทุนน้อยสามารถเล่นได้เหมือนกันนะทุกคนนะ โอ้โห เป็นไง มังกรสักรอบมาสิ อุ้ย มังกรไปแล้ว โอ้โห เกินไปหรือเปล่า มาดิ ขออีกตัว ยังไง ปืนหัวสว่าน ปืนราชามังกรมาเลย โอ้โห ไปแล้วอ่ะทุกคน โอ้ย มาดิ480รู้เรื่อง โอ้โห สวยจัด หมึกจักรพรรดิเปิดตัวทุกคนคูณสูงสุดที่500เลยนะ เกมปลาหมึกอ่ะ ขอปลาหมึกคูณ500สักรอบมาเลย อ่ะ ขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ เก็บตัวเล็กไปก่อนแล้วกัน มาดิ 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 ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้ย มาสวย โอ้โห วันนี้คือเหนียวจัด โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ ใครอยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะจ๊ะ โอ้สวย โอ้โห หมึกจักรพรรดิก่อนจากลาสวยมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปจ้า